สวัสดีครับท่านผู้รักสมุนไพรสมุนไพรทุกท่านนะครับ วันนี้ทริปนี้มาพบการเดินป่านะครับ ตรงภูเขานะก็จะมานะครับ พบกับสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในแพร่หลายนะครับ ก็จะมาตรงที่บริเวณป่านะครับ ก็จะมาเดินภูเขานะครับ ก็จะพบกับสมุนไพรนะครับ ว่าจะพาเพื่อนๆพี่น้องนะครับ มาชมสมุนไพรกันครับ จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยครับผม ก็จะมาพบกับสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นนะครับตีนเป็ดเครือนะครับ หรือว่าเถาเอ็นอ่อนครับ ซึ่งเกิดตามภูเขานะครับ ผมมาเดินป่านะครับ ก็เลยมาพบก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ลักษณะเถานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะเถานะครับของเถาเอ็นอ่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเถาใหญ่นะฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นเถาอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะเถานะครับ ช่วงหน้าแล้งใบไม่มีนะครับ ใบก็จะหล่นหมดนะครับผม ลักษณะใบใบก็จะหล่นหมดนะฮะ ก็จะเป็นใบอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเอ่อต้นตีนเป็ดนะครับ ก็เป็นใบมันก็จะขึ้นยอดมาใหม่นะครับ ลักษณะใบนะครับ ผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเกิดมากนะฮะป่านะครับ สรรพคุณก็เอาไปแก้ปวดนะครับ หรือบางท่านก็เอาจะไปมีสรรพคุณก็จะมีครับรสเบื่อขมนะครับ เบื่อขมเล็กน้อยนะครับ ก็จะไปตากแดดให้แห้งนะครับ ก็เป็นที่มีพิษเล็กน้อยนะครับ ก็จะไปนะครับตากแดดแห้งแล้วก็มาต้มนะครับ หรือว่าจะไปดองครับส่วนผสมกับยาอื่นนะครับ ผม นี่นะครับต้นนะครับเถาเอ็นอ่อนนะครับ ก็จะเป็นลำต้นสีน้ำตาลเทาๆนะครับ เกิดตามภูเขานะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมคือไม่ต้องซูมนะครับ ก็คงเพื่อนๆก็คงจะเห็นกันนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ สรรพคุณก็จะมีนะครับ เถาก็จะเป็นรสเบื่อขมเมานะครับ ก็จะมีลักษณะจะมียางครับ ลักษณะเด็ดนะครับ ก็จะเป็นยางครับที่ใบนะครับ ก็จะมียางเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นสาระดีนะครับ บางตำราบางอาจารย์นะครับ ส่วนสรรพคุณก็แก้ปวดเข่าปวดข้อ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ก็จะไปต้มดื่มกินนะครับ ผม ก็จะมีเยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นเถาเลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้นะครับ ผม ลักษณะนะครับ ใบจะเหมือนต้นตีนเป็ดนะครับ บ้านเรานะครับ นี่จะเป็นนะครับลำต้นใหญ่นะครับ ผม ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับลำต้นใหญ่นะครับ ผม ถ้าเป็นหน้าฝน อันนี้เป็นหน้าแล้งนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ครับเป็นเถาวัลย์นะครับ เป็นเถาเครือ ขึ้นไป ตามต้นไม้นะครับ ขึ้นไปตามต้นไม้นะครับผม สรรพคุณแก้ปวดนะครับเอาไปต้มดื่มกินก็จะมี เอาไปผสมกับตัวยาอื่นบางตำราบางอาจารย์ หรือหมอยาอย่างอื่นนะครับ ก็จะไป ต้มดื่มกินนะครับ ก็จะเป็นยาดีนะครับพื้นบ้านของเราครับ ก็แล้วแต่ ก็จะเป็นสาระดีแก่เพื่อนๆทุกคนนะก็จะเอาไปเป็นเกร็ดความรู้ นะครับ ก็จะมีสาระประโยชน์นะครับ ก็ไปถามหมอพื้นยาพื้นบ้านนะครับ บางคนก็อาจจะไปปลูกที่บ้านนะครับ แต่ก็จะเป็นเถาไม่ใหญ่นะครับ เถาเล็กๆ อันนี้เถาใหญ่นะครับ คลิปนี้ครับจบแค่นี้ก่อนนึกว่าก็ว่าจะเป็นสาระประโยชน์แก่ เพื่อนๆทุกคนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าจะมีสมุนไพรชนิดใดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย มาให้เพื่อนๆรับชมกันอีก ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม